บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่หกเดือนพฤษภาคมในหัวข้อเรื่อง เชื่อฟังด้วยความรัก และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่ ข้อสิบห้าถึงข้อยี่สิบเอ็ดนะครับ พระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่ข้อสิบห้าถึงข้อยี่สิบเอ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ถ้าท่านทั้งหลายรักเราท่านก็จะประพฤติตามบัญญัติของเรา เราจะทูลขอพระบิดา และพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้แก่ท่าน เพื่อจะได้อยู่กับท่านตลอดไป คือพระวิญญาณแห่งความจริงซึ่งโลกรับไว้ไม่ได้เพราะแลไม่เห็นและไม่รู้จักพระองค์ ท่านทั้งหลายรู้จักพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่กับท่าน และจะประทับอยู่ในท่าน เราจะไม่ละทิ้งท่านทั้งหลายไว้ให้เปล่าเปลี่ยว เราจะมาหาท่าน อีกหน่อยหนึ่งโลกก็จะไม่เห็นเรา แต่ท่านทั้งหลายจะเห็นเรา เพราะเราดำรงอยู่ท่านทั้งหลาย ก็จะดำรงอยู่ด้วย ในวันนั้นท่านทั้งหลายจะรู้ว่าเราอยู่ในพระบิดา และท่านอยู่ในเราและเราอยู่ในท่าน ผู้ใดที่มีบัญญัติของเรา และประพฤติตามบัญญัตินั้น ผู้นั้นแหละ เป็นผู้ที่รักเรา และผู้ที่รักเรานั้นพระบิดาของเราจะทรงรักเขา และเราจะรักเขาและจะสำแดงตัวให้ปรากฏแก่เขา คุณผู้ฟังครับพระธรรมยอห์นบทที่สิบสามถึงบทที่สิบเจ็ด หรือที่รู้จักในชื่อบทสนทนา ในห้องชั้นบนนั้น มีแง่มุมทางด้านศาสนศาสตร์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง อันจะมีส่วนช่วยให้เราเข้าใจเรื่องตรีเอกานุภาพนั่นก็คือพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับตัวอย่างของเรื่องนี้เห็นได้ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่ ข้อสิบหกถึงข้อสิบเจ็ดที่พระเยซูองค์พระบุตรได้ตรัสว่า เราจะทูลขอพระบิดาและพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้แก่ท่าน เพื่อจะได้อยู่กับท่านตลอดไปคือพระวิญญาณแห่งความจริง นะครับสิ่งสำคัญในบทสนทนานี้คือคำสอนเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในข้อที่สิบหกนะครับ พระองค์ทรงตรัสเรียกพระวิญญาณว่าผู้ช่วยอีกผู้หนึ่ง ฉบับแปลอื่นๆนะครับแปลคำนี้ว่าผู้ปลอบประโลมใจ คือผู้หนึ่งที่ถูกเรียกมาให้สงเคราะห์แบ่งเบาหรือช่วยเหลือผู้อื่น นะครับในระหว่างการปฏิบัติพระราชกิจของพระเยซูคริสต์บนโลกนี้ พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยจากสวรรค์ ในระหว่างที่พระองค์ไม่อยู่นั้นองค์พระวิญญาณผู้ซึ่งเป็นเหมือนกับพระเยซู จะทรงทำหน้าที่ในบทบาทที่พระเยซูได้เคยทำนั้นนะครับโดยเหตุนี้พระเยซูจึงได้ตรัสบอกกับสาวกของพระองค์ว่า อย่าให้ใจท่านทั้งหลายวิตกเลย ในพิธีแต่งงานของเราผู้ประกอบพิธีกล่าวกับฉันว่า คุณสัญญาว่าจะรักและให้เกียรติและเชื่อฟังสามีของคุณ จนกว่าความตายจะแยกจากกันหรือไม่ ฉันชำเลืองมองคู่มั่นแล้วก็กระซิบว่า เชื่อฟังเหรอ เราสร้างความสัมพันธ์ของเราด้วยความรักและความเคารพ ไม่ใช่การเชื่อฟังอย่างมืดบอดตามที่คำปฏิญาณดูเหมือนจะบอกเป็นใน พ่อของสามีถ่ายรูปตอนฉันเบิกตากว้างขณะประมวลผลคำว่าเชื่อฟัง แล้วตอบว่า ฉันสัญญา ตลอดหลายปีที่ผ่านมาพระเจ้าได้ทรงเปิดเผยว่าการที่ฉันต่อต้านคำว่าเชื่อฟัง ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนอย่างยิ่งระหว่างสามีกับภรรยา ฉันเข้าใจว่าเชื่อฟังหมายถึงถูกบีบคั้นหรือยอมเพราะถูกบังคับ ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่พระคัมภีร์สนับสนุน ตรงกันข้ามคำว่าเชื่อฟังในพระคัมภีร์แสดงถึงวิธีต่างๆที่เราจะรักพระเจ้าได้ เมื่อฉันกับสามีฉลองครบรอบแต่งงาน สามสิบ ปี เรายังคงเรียนรู้ที่จะรักพระเยซูและรักกันและกันโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อพระเยซูตรัสว่า ถ้าท่านทั้งหลายรักเรา ท่านก็จะประพฤติตามบัญญัติของเรา ทรงแสดงให้เราเห็นว่าการเชื่อฟังพระคัมภีร์นั้นเป็นผลลัพธ์ ที่มาจากความรักและความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระองค์อย่างสม่ำเสมอ ความรักของพระเยซูนั้นไม่คำนึงถึงตัวเองไม่มีเงื่อนไขและไม่เคยบังคับหรือกดขี่ เมื่อเราติดตามและถวายเกียรติแด่พระองค์ในความสัมพันธ์ทั้งหมดของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงช่วยให้เราเห็นว่าการเชื่อฟังพระองค์เป็นการแสดงถึงความไว้วางใจและการนมัสการที่กอบด้วยปัญญาและเปี่ยมด้วยความรัก และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่าการมองว่าการเชื่อฟังพระเจ้าเป็นการแสดงถึงความรักและความไว้วางใจ สิ่งนี้เปลี่ยนมุมมองของคุณในเรื่องที่พระเจ้า ปรารถนาการเชื่อฟังอย่างไร และพระเจ้าทรงพิสูจน์ให้เห็นอย่างไรว่าคุณได้วางใจในพระองค์ได้ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์รักพระองค์และผู้อื่นโดยการเชื่อฟัง และประพฤติตามพระคัมภีร์ เหมือนอย่างที่องค์พระเยซูคริสต์เชื่อฟังองค์พระบิดา อธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเรา ก็สามารถติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึง พันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสามารถสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการในครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ข้ามองเห็นแสงแดด ตื่นโดยพระเมตตา ประทานลมพัดมา ให้หายใจ วันนี้ข้ายังอยู่ พระองค์ไม่เคยหลับ อุ่นใจเมื่อได้รู้ ทุกวันทุกฤดูทรงคุ้มครองป้องกัน ไม่ห่างไกล ต่อให้ทุกอย่างรอบรอบตัวฉันน่ากลัวสักแค่ไหน ข้าจะไว้ใจ พระผู้ไถ่ที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพราะว่าความรักพระองค์ มันคง เสมอไป ความสัตย์ซื่อของพระองค์ ดำรง ไม่เสื่อมคลายข้าเชื่อในพระสัญญา ไม่ว่า นานเท่าไร พระเมตตา และพระคุณไม่จางหาย นำหน้าข้าไปทุกวัน พระหัตถ์ของพระองค์ จะทรงยึดข้าไว้ ทรงเป็นที่ลี้ภัยข้าพึ่งใน พระเจ้าผู้เมตตา ให้ข้าไม่เคยขาด ประทานท่านเวลา ถ้อยคำพระสัญญา เขารู้ว่าจะเป็น จริงเสมอ ต่อให้ทุกอย่างรอบรอบตัวจะน่ากลัวสักแค่ไหน ข้าจะไว้ใจ พระผู้ไทยที่ไม่มี วันเปลี่ยนแปลงเพราะว่าความรักพระองค์ มันคง เสมอไป ความสัตย์ซื่อของพระองค์ ดำรง ไม่เสื่อมคลายข้าเชื่อในพระ สัญญา ไม่ว่า นานเท่าไร พระเมตตา และพระคุณไม่จางหาย เพราะว่าความรักพระองค์ มันคง เสมอไป ความสัตย์ซื่อของพระองค์ ดำรง ไม่เสื่อมคลายข้าเชื่อในพระ สัญญา ไม่ว่า นานเท่าไร พระเมตตา และพระคุณไม่จางหายนำหน้าข้าไปทุกวัน ข้าเชื่อในพระสัญญา ไม่ว่านานเท่าไร พระเมตตา และพระคุณไม่จางหายนำหน้าข้าไปทุกวัน ความรักพระองค์ไม่สิ้นสุดความสัตย์ซื่อพระองค์มันคงอยู่ตลอดไป ข้าเชื่อวางใจพระองค์